กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยเขาอยู่กับช่องไม่มีสาระนะครับวันนี้ก็อยู่กับ ID ของน้อง PPTTEH นะครับผมก็ ID นี้ดันฟรีเช่นเคยนะครับ 5,500 ไป 6,000 นะครับผมดันฟรีนะครับผม ดูชุดกันเลยนะครับผมชุดมี 71 ชุดนะชุดมีไม่เยอะนะครับผมแต่ก็เล่นตามที่เท่าที่มีนะครับผมนะคุณผู้ชมของประมาณนี้เลยนะครับผมมีไม่เยอะแต่ 100% อ่ะ ประมาณนี้เลยประมาณนี้ของประมาณนี้นะครับผมรีวิวไม่เยอะอยากโชว์ พูดไม่เยอะเจ็บคอเฮ้ย ประมาณนี้นะครับผมของประมาณนี้ ของมีไม่เยอะนะก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็น skin แจกก็เฮ้ยมี N94 ลั่น2ว่ะครับคุณผู้ชมพาราเฟลมีลั่น1ด้วย ของดีว่ะของดี ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้โอ้โห AC มีลั่น1ว่ะเอาว่ะ ประมาณนี้นะครับผมของประมาณนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้ นะครับผมของประมาณนี้เลย ลูกซองโอ้ยลูกซองอย่าหาเล่นไอ้ลูกซองม่วงเนี่ย ลบอัตราการยิงโอ้โหเอาไปยิงเอายิงหมาหมายังไม่ตายผมบอกเลย ประมาณนี้เลยนะครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้ ไปดูไฮไลท์กันเลยนะครับผมตัวมาดิเปิดหัวแดงแดง โอ้ยล่วงสวย มีตัวหน้าลุกหัวแตกโดนลุมเหรอคุณผู้ชม มาดิออกมา มาดิครับแม่สองหัวแตก
Team Wipeout.
สวัสดีครับ ล่วงหนึ่ง มีว่า มีมาดิตีหัวล้วงดิล้วงดิมีตัวนึง
Kill.
หัวแตกแดงแตก ไอตัวหัวแตกเม็ดเดียว มาดิ มาดิครับแม่สองโอ้โหแม่สองแดงแป๊ด ตัวแตกโอ้โหแดงแดง ไอตัวนั่งขี้เหรอนั่งขี้เหรอสวย มาดิไอตัวมาดิครับชุดตึงเหรอชุดตึงเหรอช่องไม่มีสาระเก็บ
Team Wipeout.
สวัสดีครับโดน2 เมตร3 เมตร3 เมตรแตก บวก36ไปต่อตัวหน้าเฮ้ยโอ้โหหัวแตกไปดิยืนนิ่งๆแบบนี้ไอตัวโอ้โหแตก2มาดิหัวแตกไม่ดาวไม่ดาว มาดิครับหมดตีเก็บ 3ว่ะ
Team Wipeout.
เอามา นั่งทำไรหัวแตก มาดิครับหัวแตก มาดิ สวัสดีครับหัวแตกหัวแตกไปดิ
Team Wipeout.
หัวแตกสวย สวัสดีครับ มาดิหัวแตก หัวแตก มาดิเข้ามวย สวัสดีครับโอ้ยไม่โดนเลยหัวแตกสวย
Enemy spotted.
หลังมาแดงแตกฮะล้าได้ไงวะ มาดิหัวแตก มาดิมาดิโอ้ยแค่สองแดงแตก มาดิ มาดิครับแดงแตก มีตัวหัวแตกเวอร์ มีตัวหัวแตกแดงแดง สวย ตัวมีตัวมาตัวเฮ้ยโอ้โหล็อกหัวล็อกหัวคมคม สวัสดีครับตัวแตกสวย ตัวซ้าย มาดิ โอ้โหกว่าจะเข้าหัวแม่งยิงนานจัด บวก47ไปกันต่อมีตัว แดงโอ้ยแดงแปดไม่ดาว ยิงหลังแตกแม่งเลย มาดิ มาดิหัวแตก สวย มีตัวมา เฮ้ยเฮ้ยเนี่ยมาดิโอ้ยล็อกหัว มีตัว ตัวแตก สวยแดงแดง เนี่ยมาดิหัวแตก มาดิครับหัวแตกสวย หัวแตก ตัวเฮ้ยมาดิโอ้ยแดงแปด โอ้ยแล้ว FC มันมาใส่ skin นี่คือทำไมวะ แดงแปดมาดิ โอ้ยหัวแตก ตายมือหัวโอ้ยแดงแปด หัวแตกแดงแดง มาดิหัวแตกอุ้ยล็อกหัวเลยอ่ะ ล็อกหัวเลยอ่ะเฮ้ยจังหวะนี้มันเวอร์ไปเปล่า มาดิ
Dominating.
มาดิหัวแตกหัวแตก ไอ้มีตัวมา หัวแตกเวอร์ อย่าหาเล่นนะไอ้ซองเนี้ยโอ้โห FC แม่งเข้ารหัสแล้วมันเปลี่ยนนะคุณผู้ชม หัวแตก ตัวแดงแดง มาดิ มาดิไม่โดนมาดิอุ้ยติดหัว ยำกำมอมมาดิยำกำมอม มาดิ หัวแตกอีกหนึ่ง ออกมา มาดิแดงสองแดงแดง มีตัวมา มาดิแดงแดง
เออเออมันเป็นเรื่อง
มาดิหัวแตก
เออ
Capturing the rendezvous.
มาดิหัวแตก มาดิ ล็อกหัวโอ้โหล็อกหัว โดนลงหนึ่งลงหนึ่งลงหนึ่ง มาดิครับลงสอง
Rampage.
โอ้ยพี่ไม่เปิดไมค์เหรอเฮ้ยนี่อะไรเนี่ย สันในจักรยานเฮ้ยอะไรวะเนี่ย หุยเนี่ยอย่างปิงครับผู้ชมอุ้ยแล้วของอะไรเนี่ย อ้าวเอายิงดาวยิงดาวอยู่ หัวแตก เนี่ยอัปเดตใหม่ไม่ต้องลงแล้ววงฟ้าเนี่ยลงนี่เลยไอ้เลข7ในห้องผู้ชมเนี่ยไปเลย ไม่ต้องลงแล้ววงฟ้าไม่ต้องหาของแล้ว มาดิ โอ้ยดาว ของไม่ต้องหาแล้วครับผู้ชมผมพูดเลยนะ ดูดิ คือแบบเราแค่ลงตรงเนี้ยเราก็จะได้ของอ่ะ นี่ไงพอนี้เสร็จปุ๊บนะ เนี่ยเราก็จะมี insert นิดนึงแล้วก็ไปนี่ครับผู้ชมโอ้โหโคตรคิดถึงอารมณ์เนี้ยโคตรคิดถึงเลยครับผู้ชม โอเคโอ้โหผมมีของติดมือเต็มตัวเลยยิงได้ปะ เอาอ๋อนี่คือยิงกันไม่ได้อ๋อ โอเคโอเค แล้วก็เอาของตรงนี้ครับผู้ชมเนี่ยผมบอกเลยซองควงมีให้เห็นพอไปเสร็จปุ๊บก็ออกนี้ครับผู้ชม ผมบอกเลยไม่ต้องฟาร์มของแล้ว เนี่ยดูพอออกมาครับผู้ชมมีเกาะสี่ให้ครับผู้ชมดูดิ มีร่มกลางให้เราสามารถไปไหนก็ได้แล้วก็แบบมันมีเกาะสี่หัวสี่ ในแรงมันมีเกาะหัวสี่อ่ะมีให้เห็นโอ้โหเวอร์จัดดูดิแล้วก็ลูกซองอ่ะมันเป็นลูกซองแบบเมื่อก่อนอ่ะคือมันเป็นลูกซองที่แรงมากๆของที่มาจากข้างบนนั่นนะที่เราเข้าไปอ่ะของคือแบบมันเป็นสไตล์เมื่อเก่าที่ยังไม่โดน nerf อ่ะคือโคตรแรงแล้วก็โคตรโหดท่านผู้ชม แนะนำว่าให้เข้าตรงนี้ทุกครั้งในการเล่นนะท่านผู้ชมบอกเลยว่าโกงจัดมาดิมาดิ ตัวแตกสวย ไอตัวมาดิดูหัวแตกโอ้ยยิงขนาดยิงสะเก็ดนะเนี่ย มาดิโอ้ยเม็ดเดียวท่านผู้ชมดูเรียเวอร์จัด มาดิไอตัวลงใหม่ต้องก่อสองมาดิโอ้โหเหลืองเตอร์ยังดาว หัวแตกแดงแดง มาดิหัวแตกโอ้โหมีข้อเสียเขาก็มีเหมือนกันไม่เข้าเลย มาดิโอ้โหแดงแดงไป เนี่ยไม่ต้องลงที่ไหนแล้วซองตัดลูกซองเข้าไอตัว มาดิโอ้โหแดงแป๊บโคตรแรงครับผู้ชม มาดิไอแบ็คเม็ดเดียว สวัสดีครับ หัวแตก
Team Wipeout.
ตอนนี้บวก42มาดิ มาดิครับโอ้โหแดงแดง ตัว มาโอ้โหแรงแป๊บไม่ดาวได้ไงวะ มาดิโอ้โหสิหาไม่ดาวได้ไง มาดิดาวไอ้นั่นไม่เล่นไอ้นั่นเอเคขออนุญาต เปิดหัวแดงแดง
Killing spree.
หัวแตกเฮ้ยไม่ดาวได้ไงวะ เฮ้ยไม่ดาว ไม่ดาวได้ไงวะ มาดิโอ้โหส่วน2 เมตรอะล่วง มาดิโอ้โหแดงแดง เฮ้ยมีตัว
Killing spree.
มาดิมาดิ มาดิ มาดิแดงแดง มีตัวมา โอ้ยไม่ดาวเฮ้ยไอวอลฟ้า เฮ้ยเจอฮาคิผมมันล้มเลยอ่ะคุณผู้ชม เฮ้ยไอวอลหมดมาดิโอ้ยหัวแตก บวก41มาดิแดงแดงแดง มีตัวมาดิครับ ยิงหัวไม่โดน มาดิแดงแปด
Killing spree!
มีตัวหัวแตกสวย มาดิแดงแดง
Wipeout.
ตัว มาดิครับแดงแปด มาดิ มาดิครับหัวแตก มีตัวเปิดหัวเม็ดเดียวคุณผู้ชม มีตัวนั่งอะไรนั่งขี้เอาหัวแตกไปดิ สวยไปข้างหน้าข้างหน้ามี
Killing spree!
โอ้โหยิงอัดตัวยังแตกไป มาดิหัวแตก หัวแตกแดงแดงแดงแปดเอาคุณผู้ชมมีตัว
Wipeout.
แดงโอ้ยแดงแปด หัวแตกเม็ดเดียวมีตัวมา แดงแดงแปด มาดิหัวแตกสวย ตัวหัวแตกเอาเรื่องมาดิ หัวแตกว่าเอาเรื่อง โอ้ย่าแบบใหม่ ยังไงยังไง ย่า ขึ้น master ไม่ที่เรียบร้อยนะครับผม เอาเรื่องจัดท่านผู้ชม สวย สายลัดตายที่7ของน้องเขาเลยนะครับผมท่านผู้ชม ก็ ID นี้ดันฟรีนะครับก็เป็นอย่างไรกันบ้างดันฟรีที่เรียบร้อยกับน้องคนนี้นะครับ น้อง PPTTEH นะครับผมก็จาก 5,500 6,000 ไปที่เรียบร้อยนะอุ้ยมีการปรับแต่งปืนได้ด้วยแบบเราเอา skin ปืนที่เราชอบเล่นแต่ใส่สถานะที่มันดีๆครับท่านผู้ชมทำได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมประมาณนี้เลยถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์นะวันนี้ผมลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับผม